พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิงข้าวก็มีในนาปลาก็มีในน้ำมันสิแล้งดอกบ่อนใด มันสิแล้งบ่อนจั่งใด อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานงามๆสวนหนึ่ง อยากพาพี่น้องมาเบิ่งมาออนซอนไปนำกัน มาฮอดกะนี่เลยพี่น้อง ปลาเนาะโอ้ยมันคือหลายแท้อันเบิ่งล่ะแม่นปลาอีหยังแหน่ต้องมาสอบถามกับผู้ที่อยู่ในสวนนะคะ เป็นไผอยู่ไสเดี๋ยวมาทักทายกับอ้ายเพิ่นค่ะ สวัสดีค่ะอ้ายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานเอิ้นว่าสวนหยังก่อคะอ้าย
ไอสวนบ้านสวนอุบลบิวตี้ครับ
บ้านสวนอุบลบิวตี้
ครับ
ค่ะ อยู่กับอ้ายหยังคะ
ไอประสิทธิ์พุติยาครับ
ประสิทธิ์เนาะชื่อประสิทธิ์
ครับ
เป็นสวนของอ้ายเองบ่คะหม้องนี้
บ่ครับของหมู่ครับ
อ๋อเป็นสวนหมู่
ครับ
แล้วผู้เพิ่นเป็นเจ้าของสวนเพิ่นอยู่ไสคะอ้าย
อยู่สมุทรสาครครับ
เหรอคะ เห็นในรูปหน้าสวน
ครับ
เพิ่นเป็นช่างเสริมสวยบ่คะ
ครับผม
อ๋อเพิ่นอยู่สมุทรสาคร
แม่นครับ
แล้วอ้ายเฮ็ดหน้าที่ดูแลสวน
แม่นครับ
อ๋อบ้านอยู่ใกล้กันบ่หรือจั่งใด
ติดกันครับ
ติดกันเลย <laughs> ข้างหลังสาวน้ำยืนนี่เนาะ
ครับผม
อ๋อค่ะอ้ายเฮ็ดหยังแหน่อยู่นี่เอ้า
ก็ตัดหญ้า
จ้ะ
เบิดกูอย่างนะครับ
เฮ็ดซุอย่าง
ครับเฮ็ดซุอย่างถากหญ้าถากหยังแล้วก็ปลูกข้าวดำไร่ดำนานี่แหละครับ
อืม จ้ะ จ้ะ
ดูแลเพิ่นเบิดกูอย่าง
ค่ะ
รอบบ้านรอบหยัง
จ้ะเจ้าของสวนเพิ่นชื่อหยังนะคะอ้าย
เฮ็ด ชื่อ
ชื่อเล่นก็ได้
ไอ้ ชื่อเล่นชื่อแขกครับ กับ
ค่ะ
ชื่อพัดครับ
คุณพัด
ครับ
กับคุณแขก
ครับ
จ้ะเดี๋ยวสิส่งคลิปนี้ไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับผม
<laughs> เพิ่นมาดูบ่คะมาสวน
ก็ เดือนละสองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่ไอ้วันหยุดครับเพิ่น
อ๋อ
คือเป็นราชการนะครับ
อ๋อ
ทหาร
อ๋อคุณสามีเพิ่นเป็น
ทหารครับ
ทหาร
ครับ
ค่ะภรรยาเพิ่นเป็นช่างเสริมสวย
ครับผม
อ๋อวันหยุดราชการ
ครับ
เพิ่นจั่งได้กลับมา
ครับ
อ๋ออ้ายหม้องนี้บ้านหยังนะคะ
บ้านเหล่าหนองผือครับ
เหล่าหนองผือ
ครับผม
ตำบลค่ะอ้าย
ตำบลหนองบกอำเภอเลาเสือโกกครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
ค่ะ สวนเกษตรผสมผสานหม้องนี้นี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดมาจักปีแล้วคะอ้าย
ประมาณเฮ็ดมาเรื่อยๆคือประมาณจัก5-6 ปีแล้วครับ
อืมค่ะ เพิ่นเริ่มเฮ็ดจั่งใดก่อนนี่อ้ายได้เห็นนำเพิ่นเพิ่นขุดสระบ่ก่อนหรือจั่งใด
ก็บ่ครับสาคือสาเก่าแล้วครับก็คือ
อืมค่ะ
ไอ้หาดินมาถมอ้อมสวนแล้วก็ลอกต่อกันไปอีกนะครับลอกสาใหม่อีก
เพิ่นถมที่นำบ่คะ
ถมครับอ้อมเบิดเลยนี่แม่นเบิดละซุมนี่ครับ
อ๋อแต่กี้เป็นนาซื่อๆบ่หรือจั่งใด
แม่นครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนามีสาเฉพาะอยู่ศาลานี่ครับ แล้วเราก็ขยายออกไป
อ๋อ อ๋อขยายออกไป
แล้วก็เอาดินมาถมอ้อม
จ้ะ เพื่อปลูกสิ่งของในสวน
ครับแม่นครับ
อ๋อค่ะ เพิ่นก็ใช้วิธีได้ถมนำ
ครับผม
อ๋อเพราะว่าสระนี่ขุดไว้แต่เหิงแล้ว
ครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ จ้ะเบิ่งหั้นน่ะนะอ้ายเห็นปลาหลายๆน่ะค่ะ อันอ้ายเฮ็ดจั่งใดก็คือย่างมาคือจั่งได้ยินเสียงป่องป่องป่อง
เคาะเด้อครับเคาะมันก็มันหูจักความแล้วครับเนี่ย
อ๋อไสเคาะจั่งใดอ๋อ
มันสิมาหาเองครับว่าแต่คนย่างเข้ามา
อ๋อถ้าเคาะเขาก็จะมาแบบนี้
ครับผม
ในนี้มีปลาหยังแหน่อ้ายนี่
มี ปลาในปลาสลิดแล้วก็
จ้ะ
ปลาคาบ
ค่ะ
ปลานิลปลาปาก
ค่ะ
ปลากด
ค่ะ
ปลาดุกปลาคอปลาหยังนี่ครับแล้วก็ปลาสวยงามเพิ่นปลาหยังก็เพิ่นนี่
โอ้
มีเบิดคุอย่างครับอยู่ในนี่นี่
มีซุอย่าง
ครับผม
อันนี้เลี้ยงไว้ เบิ่งเลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้ขายอ้าย
กะ เลี้ยงไว้เบิ่งครับกับเลี้ยงไว้กินนำแหน่
เบิ่งกับกินแต่บ่ทันขาย
ครับผม ครับบ่ขายครับ
บ่ได้ขาย
ครับผม
โอ้เบิ่งกับกินพี่น้อง <laughs> เบิ่งกับกินว่าซั่นเนาะเออจ้ะ โอ้ยเนาะ
ยก
จ้ะ
ยกโป้ให้อันเจ้าของประเทศอันอยู่นี่นี่นี่
ไส
กล้องนี่ครับนี่
ไผ
นี่ครับข้างหลังนี่ครับ
อ๋อเพิ่นเบิ่งกล้องวงจรปิดอยู่บ่
ครับผม
อ๋อจ้ะๆทางใดแนวเพิ่นอยู่ทางนี้บ่
ว่ามี Wi-Fi มีหยังนะครับเด้อ ครับผมนี่ยกซี่ดิ
อ๋อจ้ะๆยกรถนี่ <laughs> สุดยอดแรง
ให้เราเห็นน้ำเนี่ยครับย่างมาเบียเราเห็นหน้า
อ๋อเดี๋ยว
สาวดำเนินเนี่ยเดี๋ยวผมสิบอกให้เราฟัง
อ๋อจ้ะๆเดี๋ยวสิย่างไปอ้ายเดี๋ยวให้ถ่ายปลาก่อนเด้อ
ครับผม
จ้ะ เลี้ยงไว้เบิ่ง เลี้ยงไว้กิน อันอ้ายผู้เฝ้านี่ยามอยากนี่ก็เอาขึ้นไปกินได้ติคะซั้น
แม่นครับ
อ๋อเพิ่นก็ให้เอาไปกินได้เลย
ครับว่าแต่อยาก
ว่าแต่อยาก
แต่ว่าก็เหิงๆกินเทื่อนึงนะครับ
โดนๆกินเทื่อหนึ่งจ้ะแล้วเพิ่นมาเพิ่นหยังนี่เพิ่นก็จับกินอยู่บ่คะหรือจั่งใดอ้าย
ก็ แล้วแต่ครับลางเทื่อเพิ่นก็เอ้ยฝากพ่อฝากแม่เพิ่นจั่งซี้นะครับแบบว่า
อืมค่ะ
แล้วแต่นะ
จ้ะ
ลางเทื่อก็ เพิ่นก็เอาเผาอยู่นี่ล่ะครับ
จ้ะ บ้านพ่อกับแม่ก็อยู่นี่บ่คะหรือจั่งใดพ่อกับแม่เพิ่นอยู่นี่บ่
บ่ครับอยู่คนละบ้านครับอยู่สงยางครับ
โอ้อยู่สงยางพู้นอ๋อจ้ะๆพื้นที่จักไร่คะอ้ายอยู่นี่นี่
ครับผม อยู่นี่3 ไร่ กับงานหนึ่งครับ
อืม3ไร่กับงานหนึ่งเนาะจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อสิพาไปย่างเบิ่ง
ครับผม
อัน ขอบสาเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ว่าปลูกหยังแน่เนาะ
บ่ย่างอ้อมสวนเลยบ่
จ้าย่างอ้อมสวนเลยค่ะอ้ายเนาะพาชมในเด้อค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
จ้า นี่เฮ็ดเป็นศาลาเนาะ
ครับ
ศาลากลางน้ำ
ตัวนี้เพิ่นมองถ่ายรูปถ่ายหยังเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดหม้องนี้นี่
จ้าจ้าคือจังมีอุปกรณ์แบบเหมือนกับ
เสริมสวยครับ
เสริมสวยจ้ะ
ครับ
เพิ่นมีเวลาได้ลงมาเฮ็ดนำบ่คะหรือจั่งใด
บ่ครับคืออันคันมันมีก็คืออยู่ในบ้านนี่คือว่าก็ต้องโทรติดต่อเรานะว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อ๋อ
ก็ได้ครับ มา3มื้อจั่งซี้คันไผอยากเฮ็ดจั่งซี้น่ะก็คือโทรหาเราแล้วยามเรามานะครับเพิ่นมาเฮ็ดได้นะ
จ้า จ้าฝีมือดี
ครับผม
สร้างฝีมือดีสวยเนาะ
ครับ
สวยท่ามกลางธรรมชาติเพิ่นว่า
ครับแม่นครับ
ป้ายเพิ่นจ้ะ
แม่นครับ
ไปอ้ายพาชมแหน่เฮ็ดหยังแหน่
คือจะได้คือบ่พอดีครับ
เห็นอยู่ปากทางพุ่นแล้วค่ะ
โอ้ปลาทางเพิ่นบ่
เพิ่นติดป้ายไว้ปากทางพุ่น
บ่ผมเราไปติด
<laughs> อ๋อบ่เอาอ้ายเว้าสู่ฟังแหน่ว่าตานี่นี่ปลูกหยังแหน่ขอบสานี่
ครับ กะมีว่าเบิดทุกชนิดเลยครับ
จ้ะ ไผเป็นคนปลูกอ้าย
กะผมแหน่เจ้าของเพิ่นแหน่นะครับ
จ้าจ้า
ครับ
มีไปเบิดเนาะผักซีดา
ครับ
บักพร้าว
ครับ
บักพร้าว แกะออกจันแล้วต้นนั้นนั่นกำลังออกดอกต้นนั้นอ้าย
ครับผม
จ้าหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ดอกกระจอกดอกกระเจียวแล้วมีเบิดคุอย่างครับอยู่นี่บ่ได้อดอ้ยากอดกินนะครับอยากหยังได้กินเบิดคุอย่างครับ
โอ แม่นบ่ เนาะ
อยู่บ้านนี่
แม่นบ่พุ่นน่ะหน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆ
ครับ ครับ
ไผ่กิมซุงเด้เนาะอ้ายนี่
แม่นครับ
โอ้ เนาะ พี่น้องคะเฮ็ดดีหลายปุ้ยคือสิบ่ตัดไปกินเนาะพุ่นน่ะมันยาวล่ะ
กะตัดอยู่ได้ครับ
ตัดอยู่แต่
ครับ
กินบ่ทัน
ครับผม
จนได้ยาว
ครับ
ค่ะ บ่ขายจักอย่างบ่คะในสวนมีแต่กิน
ครับผม
<laughs> เฮ็ดไว้กินอีหลีพี่น้องคะบ่ขาย <laughs> เนื่องจากว่าเพิ่นบ่ได้อยู่น่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะเฮาผู้ดูแลซอยกะ
ครับ เดี๋ยวผมสิเอาอัน
อันนี้
มีกินอยู่บ่ครับอยู่พุ่นเดี๋ยวผมสิเอาฝากอยู่ดอก
โอ้บ่เป็นหยังอ้ายขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะโอ้ยมีแต่น้องงามๆพี่น้อง
ดอกกระเจียวก็มีเลยครับเพิ่นอันนั้น
แม่นบ่
ครับผม
จ้าโอ้ยพี่น้องค่ะไผ่กิมซุง จังแม่นพอปลูกเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เขาเป็นหน่อเป็นแบบขึ้นอยู่ตลอดนะพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้ เนาะมีกล้วย
กล้วยไข่
โอ้กล้วยหยังนั่น
กล้วยไข่ก็มีครับ
กล้วยไข่เนาะ
กล้วยน้ำว้าก็มีครับ
จ้ะ ค่ะ
ครับกล้วยหอมก็มี
โอ้ <laughs> มีสุอยาง
มีหอดอกมีเตี้ยพุ่นครับ
เป็นหน่วยแล้วบ่อ้าย
ครับผม
เอานี่เด้พี่น้อง เอาคือว่าเป็นเร็วแท้
ครับผม
ปลูกจักปีคะอ้ายนี่
เพื่อน3ครับ
3 ปี
ครับผม
โอ้แต่เขาเป็นต้นเตี้ย
ครับผม
โอ้แซ่บบ่อ้ายแบบนี้
ครับ
หน่วยใหญ่บ่คะจริงๆ
น้อยใหญ่อยู่ครับเป้
หน่วยใหญ่
ครับ
บักมี่เตี้ยพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ ปลูก3 ปี ได้กินแล้วอ้ายแล้วว่านี่ยังมีอีกบักหลายหน่วยหนึ่งค่ะมันเขากำลังน้อยอยู่ โอ้เนาะ สุดยอดสุดยอดจ้ะ
ผักมิกก็มีครับนี่
ผักเม็กก็มี <laughs> โอ้กินกับป่นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ป่นกับป่นปลาอยู่ในสานี่แหล้วเนาะ
ครับ
อันสานั่นน้ำเลิกบ่คะอ้ายที่เฮาเบิ่งปลานี่
ตอนนี้ประมาณอยู่ประมาณสัก4 เมตรครับ
น้ำลึกประมาณ4 เมตร
ครับ
ค่ะ กะความกว้างความยาวน่าจะ20 คูณ 10 เมตรนี่แหละเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
จ้ะ ยามอ้ายจะกินปลาอ้ายเฮ็ดจั่งใดคะ
เอาเบ็ดตัวเก่าครับ
อ๋อซิดเบ็ดเอา ใส่เบ็ดเอาเนาะ
ครับผม
จ้ะ ดีหลายพี่น้องค่ะ บรรยากาศ ท่ามกลางธรรมชาติอีหลี
กกยูงก็มี
เออต้นยูงปลูกไว้ อันเห็นท่ออ้ายเพิ่นเฮ็ดระบบน้ำจั่งใดคะนี่
โซลาร์เซลล์ครับมาพี่ครับ
โอ้เพิ่นติดตั้งโซลาร์เซลล์นำ
ครับนี่อยู่นี่ก็มีครับกวกก็ไผ่บักหยัง
โอ้จ้ะหน้าแล้งนี่บ่ยากเลยติคะซั่นอ้าย
บ่ครับบ่ครับ
คือมี น้ำโซลาร์เซลล์อยู่เนาะ
ครับแดดแห้ง
จ้ะ จ้ะ
คือแดดแห้งคือไหลแห้ง
ค่ะ
ผักติ้วก็มีนะครับดิ
พูนผักติ้ว
มีว่าคุยางใส่อันแกงเห็ด
พอดี แกงเห็ด
แกงหยังก็ได้ครับ
จ้า จริงๆมันเป็นตะพักบ่อ้ายสระ มันมีตะพักอยู่บ่หรือว่ามันเลิกไปเลย
มีอยู่ครับเป็นผักอยู่ครับ
เป็นพักอยู่เนาะ
ครับผม
อ๋อจ้ะนี่มี
นี่แหละครับระบบน้ำคือใส่ตัวนี้
จ้ะ
ยามหน้าแล้ง
สบายเลย
ครับผม
แดดแห้งกะมาแห้ง
แดดแห้งก็ไหลแห้งครับ
จ้ะ
แดดค่อยก็ไหลค่อย
จ้ะ
เอาเบิดมื้อก็ได้แต่ว่าเก็บอันคือกลางคืนมันเก็บบ่ได้นะ
จ้ะจ้ะ
เพราะว่าเราบ่ได้ตั้งระบบแบบนั้นคือว่าอาศัยแต่ว่า คือแสงแดดนะครับ
จ้ะ
คือระบบตัวนี้
จ้ะ
ระบบตัวนี้คือใส่ไฟฟ้านะครับ
จ้ะ
มีสายไฟมาอยู่นี่
จ้ะ
เราอยากปล่อยน้ำแบบว่า คือมันบ่มีแสงแดดเราก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับระบบ
จ้ะ จ้ะ
มีสองระบบครับ
นี่ปั๊มน้ำเนาะ
ครับ
จ้ะใส่ปั๊มน้ำนำใส่โซลาร์เซลล์นำ
ครับ เกิดอยู่แถวนี้ครับนี่เนี่ย
หม้องนี้ขาอยู่ไสอ้าย
จากนี้แม่นเบิดแล้วครับนี่กับโพดนี่ครับ
เอ้าคือว่าคือสร้างว่าแท้ เห็ดเกิดอยู่นี่
ครับผมเห็ดนั่น
อยู่นำขอบนี่บ่คะ
แม่นบ่ครับ
อ๋อ
เห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ดปวกแดงครับบ้านอีกภาษาหนึ่งคือภาษาอีกหนึ่งคือเห็ดปวกไฟ
ค่ะ
ออกจากพุ่นครับลามมาฮอดพี่
เขาสิ
แล้วก็นี่ครับไอ้โพดนี่
อยู่แถวโพนออกบ่คะ
ครับนี่เบื้องห้อยนี่ก็ฮู้ครับนี่ห้อยอันขุดนี่ผมขุดอันผมจิ้มเอา
เหรอ
ก็ยังเหลืออยู่ห้อยมันนี่
โอ้ยพี่น้องใส่เบิ่งมันออกผ่านไปเบิ่งล่าสุดนี่ออกตอนใดอ้าย เห็ดปวกนี่
ไอ้ผมลบคลิปไว้แล้วครับ
บ่ล่าสุดนี่ออกประมาณ
วันที่22สิงหาคมครับ
22 สิงหาคมหั่น
ครับผม
ออกหลายอยู่แม่นบ่
ครับผมประมาณเก็บอยู่3 มื้อครับ
โพนนี่
พ่นนี่ก็หิ้มจากหันมาหีครับนี่จากหันมานี่นี่
โอ้กับหิมหัวนี่
ครับผมจะได้ห้อยจีนเหมือนกันยังอยู่ครับนี่
โอ้มันคือดีแท้พี่น้อง
ครับ
เห็ดปวกออกแถวนี้เลยว่าซั่นบ่ได้ราดไอ้น้ำเชื้อเขา
บ่ครับธรรมศาสตร์ครับมันสิออก
เป็นธรรมชาติเลย
ปีเว้นปีครับ
โอ้เหรอคะ
ปีกายนี่คือบ่ออกแต่ว่าปีที่แล้วปีก่อนนี่ออกอยู่ครับ
จ้า แล้วก็วันที่22สิงหาผ่านมาเบิ่งหั่น
แม่นครับผมเขียนไว้อยู่หน้านี่
จ้าไปแกง
มี3มื้อก็บ่เบิด
อ้ายเราไปแกงเบิดแล้ว <laughs> มีเห็ดปวกส่วนตัวเนาะได้นี่โอ้คือดีแท้
พร้าวน้ำหอมครับ
บักพร้าวน้ำหอม ค่ะเป็นหน่วยแล้ว
ครับผม
เป็นแซงแล้ว มีกินซุอย่างเนาะ
ครับผมมีกูอย่างเบิด
<laughs> บ่อึดว่าซั่น
แต่บ่ได้ซื้อนะครับนี่
แม่นบ่อ้าย
ครับผม
เนาะผลไม้รากไม้
ครับ
มีฮอดเห็ดปวกกินก็ว่าติล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ
ครับ
โอ้นี่มีบักนัดนำปลูกไว้โพ่นนี่
ครับ
โอ้ดีหลาย จ้ะ อ้ายก็แต่งสวนแปลนดีเนาะ
ครับผม
สะอาดดีพูน โอ้ยศาลา ในน้ำ สุดยอดเลย
คือ อีตัวนั้นคือใส่คือกลางคืนมามันสิหงอยู่เบิดคืนนะครับ ใส่อันโซลาร์เซลล์กันนะครับ
ค่ะอ้าย
ตัวนั้น
จ้ะที่อยู่ในน้ำนะ
คือบาดนี้ ยามมันฝนตกมาหรือแมลงเข้ามาจั่งซี้ เฮาก็เลี้ยงคืออันปลามันได้กินแมลงนำนะ
ค่ะ ล่อแมงไม้มาลงสานำ
ครับผมอยู่ในสวนนี่นะครับ
เกลือปลาไปนำเลยเนาะ
ครับ
ดีหลายวิวหลักล้านพี่น้อง บ้านสวนอุบลบิวตี้หมากกระทกโลกวิตหน่วยใหญ่ๆ
ครับผม
แต่ว่าบ่ทันสุก <laughs> แต่ว่าบ่ทันสุก
ครับ
น้ำหัวนี่ก็จะมีทั้งไม้ป่าทั้งผักขานี่มีเต็มไปเบิดเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับมีฮอดเกือบอ้อมสวนอยู่ครับฮอดพุ่นอยู่ครับ
ผักขาแม่นบ่
ครับผม
จ้ะจ้ะ หม้องนี้อ้าย เป็นกล้าไม้
ครับ
นี่อ้ายเฮ็ดขายหรือจั่งใดคะ
กะเพื่อปลูกอีกหม่องหนึ่งครับที่อีกหม่องหนึ่ง
อ๋อจะเอาไปปลูกอีกสวนหนึ่ง
ครับ
เฮ็ดไว้ปลูกเอง
ครับ
อ๋อจ้ะชำไว้ก่อนเนาะ
ครับ
กำลังชำ
พัดซื้อเพิ่นมันก็แพงโพดมันส่วนหลายนะครับ
ไผ่นี่อ้ายตัดมาชำเองบ่คะ
ครับผม
ทุกอย่างนี่กล้าเองเพาะเอง
แม่นแม่นครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะเตรียมไปอีกสวนหนึ่งพี่น้องไว้
มันปูครับ
จ้ะกกมันปู
นี่ มาเอามันแต่กระบี่ครับนี่
เขาเฮ็ดหยังคะอ้าย
ตัวนี้คือกินกับป่น
ค่ะ
กับข้าวปุ้น กับลาบได้ครับนี่
รสชาติมันเป็นจั่งใดอ้าย
มันสิ ฝาดๆได้จักหน่อยนะครับ
ฝาด
ครับแต่ว่าก็แซ่บนะครับ
ๆเฮาเด็ดกินเป็นผักเลยบ่คะ
ครับแม่นนี่
ใบยอดอ่อนเขาอ๋อกินได้เลย
ครับผม
อ๋อกกมันปูว่าซั่นนะคะ
ครับ ตัวนี้ก็คือกรอกน้ำนะครับเนี่ย
จ้ะกำลังปลูก
ครับ
จ้ะกระเจียว
ครับดอกกระเจียวก็มี
จ้ะ ไอ้อันหน้าดิคะ หน้านี่เป็นหน้า ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ไอ้ทั้งสองอย่างครับเพิ่งกระจากข้าวเหนียว
อ๋อลงสองแบ่งครึ่งบ่
แม่นครับแบ่งครึ่งฝั่งนี้เขา เหนียวฝั่งนี้ข้าวเจ้านะครับ
อ๋อดำบ่อ้ายนี่
ครับผม
อ๋อไผดำ
ผมเองครับ <laughs> เฮ็ดก่อน
ผมเองครับว่าซั่นนะคะ
ครับ
เป็นไร่นาสวนผสมผสานเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ค่ะ แบ่งเฮ็ดนานำ
ครับ
ในนาบ่แม่นมีปลานำอยู่บ่อ้าย
มีอยู่ครับปล่อยอยู่ว่านัก400-500อยู่ครับ
อ๋อปล่อยปลาหยังนะคะ เดี๋ยว
ปลานิลปลาปากครับ
ค่ะ เขาบ่บืนเด้เนาะปลานี่
บ่ครับ
แม่นบ่
มันบ่คือปลาธรรมศาสตร์คือปลาดุกปลาหยังเฮาปลาเข็งเฮาได้
จ้าจ้า
ครับ ส้มนี่คือ
เขาอยู่ในนี่
มีหม่องน้ำอยู่หม่องใดก็คือ มันก็สิอยู่หันนะครับ
จ้าจ้า ก็เลยปล่อยไว้พุ่นละเนาะเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นเนาะ
ประมาณพฤศจิกาครับ
ค่ะ
เอาลงสาอีกทีหนึ่ง
มันพอดีพี่น้องตอนนั้น <laughs> มันพอดีตอนนั้นนะซั่น
ครับ มีหอดอกม่วงมาได้ครับนี่
<laughs> นี่ สมโมงเนาะ
ครับ
อ๋อจ้ามันเบอร์รี่ก็มีพุ่นน่ะหัวสิงไข่ดอกกระเจียวนู้ยโอ้ยปลูกอ้อมไปเลยบ่อ้ายดอกกระเจียวนี่
ครับแม่นบ่ครับพุ่น
กระเจียวโอ
เดี๋ยว้ถ่ายไว้นำเดี๋ยวเก็บไปให้นำ
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แม่นบ่อ้าย
ครับผม
จ้าจ้าจ้าไปเบิ่งนี่พี่น้องมองหันมองป้ายสวยเนี่ย สาวน้ำยืนตามป้ายนี้ได้เข้ามา เห็นอยู่ปากทาง
ครับ
จ้า เห็นอยู่ปากทางนี่บ้านสวน อุบลบิวตี้ เจ้าของสวนผู้งามผู้งามพี่น้องค่ะ <laughs> แต่มาบ่ถึงเวลาที่เพิ่นมาเนาะ
ตัวนี้คือ
จ้าอีหยังคะอ้ายนี่
อะคาโดยังก็
อะโวคาโด
อะโวคาโด
เอออะโวคาโด เอาทารุ่นเบิ่งสิได้กินหน่วยเขาบ่นี่อ้าย
ครับได้อยู่ดอกครับเบิ่งส่งเดี๋ยว
จ้า มีไปเบิดเด้พี่น้องนี่หลากหลาย เพิ่นปลูกเนี่ยกระเจียวเนี่ย พี่หาเหรอ <laughs> มันสิเบิดยามแล้วมั้งอ้าย
บ่ครับผมเก็บคำว่านนี่ครับ
อ๋อเก็บคำว่านนี่
ครับ
จ้ะนี่นะคะ บ้านสวนอุบลบิวตี้ เจ้าของสวนผู้จบผู้งามเพิ่น อยู่ทางไกลเพิ่นสิเบิ่งผ่านคลิปได้ป่ะตานี่ ผู้ใดมาลักถ่ายสวน <laughs> ขออนุญาตเด้อค่ะ ต้นหยังละอ้ายนี่
กบเมาครับ
โอ้กกบักเมา จ้ะเอามาปลูกแม่นบ่อ้าย
ครับผม
อ๋อ ซุมื้อนี้ปลูกได้ซุอย่างเนาะ
ครับ
จ้ะ นี่ก็
สลีครับ
เชอรี่แม่นเป็นหน่วยแล้ว
ครับผม
กระเจียวนี่บ่ขยายออกอีกอ้าย
กะ
ขยายอยู่บ่
มันอ้อมนะครับ
อันออมแล้ว <laughs> อันอยู่ข้างนี่คือต้นหยังอ้าย
ยังครับ
นี่อยู่ข้างนี่คือต้นหยัง
มะม่วงหาวมะนาวโฮครับ
อ๋อ มะม่วงหาวมะนาวโฮ แล้วก็จะมีมะขาม จ้ะ หลากหลายแบบนี้แม่นบ่อ้ายสลับไปแบบนี้
ครับ
ใส่เบิ่งอุ้ยพี่น้อง ดอกกระเจียว เนี่ย อ้ายเราเก็บมันหั่นขนาดแล้วว่าเราเก็บคำว่านเด้พี่น้อง <laughs> เราเก็บคำว่านได้นี่ เก็บไปนำ มีอยู่ข้างนานะคะ ไร่นาสวนผสมผสาน สวนสวยหลากหลายอีกสวนหนึ่ง
ฝั่งนี้ก็มีผักติ๋วนำอยู่ด้วยครับฝั่งนี้
ผักติ๋วต้นมะขามป้อมบ่นี่อ้าย
ครับผม
นั่น โอ้มีสุอย่าง
ครับป้อมก็มีครับส้มเสียวก็มีครับ
<laughs> จ้าส้มเสียว
โอ้ยส้มไอ้ต้นหัวลิง
ค่ะ
สมัยตะกี้คู่มือนี่มันหายากแล้วครับก็เลยเอามาปลูกนะ
เขาเฮ็ดหยังเขาเอามาเฮ็ดหยัง
เอามากินส้มใส่กับคนกับเกลือกับหยังนั่นครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็ปลูกต้นสัก ขอบนำเนาะ ขอบหัวนำมีสัก มีมัลเบอร์รี่ โอ้ เสียงปลาอยู่ในนาพี่น้องเลยตุบตับตุบตับอยู่ ก็จะมีสลับกับกระเจียวไปแบบนี้นะคะ ค่ะพี่น้องเบิ่งในมือพุ่นนะนี่มือสาวน้ำยืนก็มีมืออ้ายเราก็มีพุ่นดอกกระเจียว ย่างทายสวนไปนำก็เก็บดอกกระเจียวไปนำเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
จ้ะมีหลากหลายเนาะ
ครับผม
มีอยู่มีกินเกือบซุอย่าง
ครับผม
จ้ะบ่เน้นขาย
ครับผม
เน้นกิน
ครับ
<laughs> กับแจกพี่แจกน้องแบ่งปัน
ครับผม ครับผม
มีความสุขเนาะอ้ายเนาะ
มีครับ
ขนาดไอ้ เฮาแค่ เป็นผู้เป็นหมู่เนาะ
ครับผม
ผู้ซอยดูแลสวนให้เจ้าของเพิ่น
ครับผม
แต่เฮาก็มีอยู่มีกินไปนำเพิ่น
ครับผม
มีความสุขดี
มีครับ
ค่ะแล้วสวนอ้ายเองมีบ่คะ
ก็มีอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ
จ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนอ้ายแล้วนำพี่น้องนี่เป็นสวนหมู่นะคะซึ่งเจ้าของเพิ่นอยู่ไสก็คะอ้าย
สมุทรสาครครับ
จ้ะกะเพิ่นจะได้เบิ่งผ่านคลิปนี้ล่ะพี่น้องคะก็ต้องขอบคุณคุณพัดที่บอกคะ
ครับผม
กับคุณหยังเกาะ
คุณแขกครับ
กับคุณแขกนะคะ
ครับผม
ที่อนุญาตให้ได้ชมสวนมื้อนี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณอ้ายค่ะที่พาเลาะพาชมพาเก็บดอกกระเจียว
ครับผม
ค่ะขอบคุณได้หลายค่ะอ้ายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ